ตอนนี้เวลาบ่าย 2 ครึ่ง มาเบิ่งระบบโซลาร์เซลล์อยู่บ้านสวน อยู่บ้านหลังนี้มีแผงทั้งหมดอยู่หกแผ่น หกแผ่นเป็นแผง 280 วัตต์ สี่แผ่น แผ่นมือสอง แล้วก็แผงใหม่ 330 วัตต์โพลีอีกสองแผ่น แผง 280 วัตต์ สี่แผ่นนี่ต่ออนุกรมสอง แล้วก็ขนานกันเป็นสองชุด แล้วก็แผง 330 วัตต์ก็อนุกรมสอง ซึ่งแผง 280 วัตต์ สี่แผ่นนี่จะใช้ชาร์จแบต ชาร์จแบตลิเธียม เอาลงไปชาร์จแบตลิเธียม แบตลิเธียม 130 แอมป์ 24 โวลต์ ใช้เป็นระบบ 24 โวลต์ ส่วนแผง 330 วัตต์ อนุกรมสอง เพื่อเอาไปชาร์จแบตเตอรี่เจล 24 โวลต์ 100 แอมป์ แบตเตอรี่เจล แล้วก็เอาไปชาร์จแบตรถกอล์ฟนำ ก็คือสองแผงนั้นใช้ชาร์จแบตรถกอล์ฟเป็นหลัก ถ้าบ่ได้ใช้รถกอล์ฟแล้วค่อยเอาไปชาร์จแบตเจลไว้ แล้วมื้อนี้มาเพิ่มระบบที่เอาแผงที่ชาร์จรถกอล์ฟนะเอาไปชาร์จแบตลิเธียมได้นำ เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งทางใน นี่เป็นระบบหม่องติดตั้งที่อยู่ในบ้าน แผงที่ลงมาสี่แผ่น 280 วัตต์นี่ สิมาผ่านชาร์จเจอร์ MPPT ตัวนี้ ตัวนี้เป็นชาร์จเจอร์ MPPT 30 แอมป์ รับแรงดันแผงได้สูงสุด 150 โวลต์ ก็คืออนุกรมสามแผ่น แต่ว่าแผงที่ต่อลงมาคือใช้สองแผ่น คืออนุกรมสอง แล้วก็ขนานกันเป็นสองชุดลงมา มาเข้าตัวนี้เป็นเบรกเกอร์แผง ตัวนี้เป็นไอ้กันฟ้า Surge Protection ตัวนี้เป็นเบรกเกอร์แผง หม่องกลางนี่เป็นจุดต่อแบตเตอรี่ แล้วก็เบรกเกอร์ตัวสุดท้ายเป็นเบรกเกอร์โหลด โหลด DC คือเอาไปใช้หลอดไฟ โหลด DC นี่มาใช้หลอดไฟสามหลอดอยู่นี่ ตอนนี้มื้อนี้บ่มีแสง ชาร์จได้อยู่ 3 แอมป์ แบตเตอรี่อยู่ 25 โวลต์ตอนนี้ ชาร์จเจอร์ไอ้ตัวนี้ที่ชาร์จแบตลิเธียม แบตลิเธียมเป็นแบตลิเธียม NMC 24 โวลต์ 130 แอมป์ 25.2 โวลต์ 130 แอมป์ NMC โวลต์ชาร์จก็อยู่ 28 โวลต์ บ่เกิน 28 โวลต์ กระแสก็ประมาณ 20 ถึง 30 แอมป์ ต่ำตัดที่ 23 อันนี้เป็นที่เขาเขียนมาให้ แบตเตอรี่ตัวนี้มาจาก หจก.อำนาจเซ็นเตอร์ ในราคาหมื่นกว่าบาท หมื่นกลางๆ ส่วนเครื่องนี้เป็นไอ้สวิตช์ชิ่ง เอาไว้ชาร์จแบต ใช้ไฟจากเครื่องปั่นไฟเอามาชาร์จแบตเวลาบ่มีแดด ไฟบ่พอใช้ แล้วแผงอีกชุดหนึ่ง แผงอีกชุดหนึ่งสิมาลงนี่ นี่เบรกเกอร์ แผงชุด 330 วัตต์ สองแผ่นอนุกรมกันมา มาลงนี่ ตัวนี้กันฟ้าผ่า แผงชุดนี้สิใช้ชาร์จแบตรถกอล์ฟ แล้วก็ใช้ชาร์จลงแบต 24 โวลต์ คือแบตเจลก็ได้ แบตเจล ซึ่งแบตเจลสองก้อนนี่ใช้กับอินเวอร์เตอร์ 1000 วัตต์ ตัวนี้ 1000 วัตต์ 24 โวลต์ แบตตัวนี้เป็นแบตเจล 12 โวลต์ ต่อเป็นระบบ 24 โวลต์ 100 แอมป์ ขนาด 100 แอมป์ ถ้าเฮาสิใช้ชาร์จแบตเจล ใช้ชาร์จแบตเจลก็คือเอาเบรกเกอร์ตัวนี้ขึ้น แล้วก็สับคัทเอาท์สามทางตัวนี้ มาฝั่งนี้ คือมาฝั่งบ้าน ก็คือเอามาเข้าชาร์เจอร์ตัวนี้ ตัวนี้ก็ MPPT คือกัน ซึ่งต่อกับแบตเตอรี่เจลอยู่ ต่อชาร์จแบตเจลอยู่ นี่คือกรณีใช้ชาร์จแบตเจล ก็คือเอาเบรกเกอร์ตัวนี้ขึ้น แล้วก็เอาคัทเอาท์สามทางสับมาฝั่งนี้ มันแผงสองแผ่นนี่ก็สิชาร์จแบตเจล ถ้ากรณีที่ใช้ชาร์จรถกอล์ฟ ใช้ชาร์จรถกอล์ฟ ก็คือเราก็เอาเบรกเกอร์ตัวนี้ขึ้น แล้วก็สับคัทเอาท์ตัวนี้มาฝั่งนี้ มาฝั่งรถนี่ ชาร์จรถ แล้วค่อยไปต่อ ชาร์จรถกอล์ฟนี่ รถกอล์ฟเป็นแบต 48 โวลต์ สิมีชุดชาร์จอีกต่างหาก ชุดชาร์จของรถกอล์ฟสิอยู่นี่ตัวนี้ เป็นชาร์จ 48 โวลต์ของลีโอนิก ก็วิธีชาร์จก็เอาสายแบตนี่ต่อก่อน ต่อกับแบตเตอรี่ก่อน ต่อกับแบตเตอรี่ก่อน แล้วค่อยเอาเบรกเกอร์แผงขึ้น มันก็สิเป็นการชาร์จรถกอล์ฟ ถ้าเราหยุดชาร์จก็เอาเบรกเกอร์แผงลงก่อน แล้วจั่งถอดแบตออกได้ อันนี้เป็นในส่วนของการชาร์จรถกอล์ฟ ในกรณีที่เราต้องการเอาแผงใหม่สองแผ่นนี่ 330 วัตต์สองแผ่นนี่ มาชาร์จลงแบตลิเธียมก็ได้คือกัน ก็คือมื้อนี้เพิ่มอีกระบบหนึ่งเข้าไป ก็คือเอาแผงสองแผ่นนี่ 330 วัตต์ อนุกรม 2 มาเข้าชาร์จเจอร์อีกตัวหนึ่งเพื่อชาร์จแบตลิเธียม ก็คือซอยกันชาร์จกับอีกสี่แผง ก็คือเอาแผงทั้งเบิดหกแผ่นนี่ชาร์จลงแบตลิเธียมอย่างเดียวก็ได้คือกัน ในกรณีนั้นก็คือเราต้องปิดเบรกเกอร์ตัวนี้ลง เพราะว่าเบรกเกอร์ตัวนี้สิไปชาร์จรถหรือว่าชาร์จแบตเจล แล้วเราเอาเบรกเกอร์ของตัวนี้ขึ้น ก็คือเบรกเกอร์ตัวนี้สิจ่ายไฟให้กับ MPPT ตัวนี้ เพื่อชาร์จแบตลิเธียม ซึ่งเบรกเกอร์อีกตัวหนึ่งเป็นเบรกเกอร์แบตเตอรี่ ซึ่งแบตเตอรี่คือต่อกับแบตลิเธียมอยู่ คือต่อกับแบตลิเธียมอยู่ นี่คือกรณีที่เราสิใช้แผง 330 วัตต์ ชาร์จ ขนานชาร์จก็คือซอยชาร์จลงแบตลิเธียมก็ได้คือกัน ส่วนอินเวอร์เตอร์ พอชาร์จลงแบตแล้วก็คือเอาอินเวอร์เตอร์นี่แปลงไฟจากแบตเตอรี่ ไปใช้เป็นไฟ 220 โวลต์ อินเวอร์เตอร์ตัวนี้เป็นอินเวอร์เตอร์ 3,000 วัตต์ 3,000 วัตต์ 24 โวลต์ เป็นเพียวไซน์เวฟ เป็นระบบหม้อแปลงเทอรอยด์ เริ่มใช้งานอยู่วันที่ 7 เดือนมกรา ปี 64 อันนี้มาจากร้านศาสตราในราคา 14,000 ส่วนอินเวอร์เตอร์อีกตัวหนึ่งเป็นอินเวอร์เตอร์ 1,000 วัตต์ 24 โวลต์ เป็นชุดสำรองชุดน้อยที่เคยใช้มาก่อน ซึ่งตอนนี้ต่อกับแบตเจลอยู่ เป็นชุดสำรอง เวลาชุดใหญ่มีปัญหาหรือไฟบ่พอใช้ ก็ค่อยมาใช้ชุด 1,000 วัตต์ ส่วนคัทเอาท์ตัวนี้เป็นคัทเอาท์สลับระหว่างเครื่อง 3,000 วัตต์ กับเครื่อง 1,000 วัตต์ อินเวอร์เตอร์ 1,000 วัตต์ ว่าเราสิใช้ไฟ 220 โวลต์จากอินเวอร์เตอร์เครื่องใด แล้วก็ไปผ่านตู้คอนซูเมอร์อีกเทื่อหนึ่ง ค่อยเอาไปใส่ในบ้าน ผ่านชิโนไทเมอร์ นี่เป็นระบบในบ้านหลังนี้ ส่วนเครื่องปั่นไฟ เครื่องปั่นไฟ เดี๋ยวนี้บ่อยู่เนาะ เครื่องปั่นไฟนี่ใช้กรณีบ่มีแดด เอาเครื่องปั่นไฟมา ไฟก็สิมาผ่านคัทเอาท์ตัวนี้ แล้วมาปลั๊กนี่ เราสามารถใช้ไฟจากเครื่องปั่นไฟ มาผ่านสวิตช์ชิ่งตัวนี้ แล้วก็ชาร์จแบตเตอรี่ไว้ ตั้งแรงดันไว้บ่เกิน 28 โวลต์ โดยประมาณ แล้วก็เครื่องปั่นไฟก็สามารถเอาใช้กับไดน้ำได้ อยู่นี่ใช้เป็นไดน้ำ ไดสองไส้หนึ่งแรง 750 วัตต์ เป็นปั๊มสองไส้ Charger ตัวนี้ตั้งค่าชาร์จแบตลิเธียมไว้ที่ 28 โวลต์
บ่ถวาย เป็นหลายพิธีแล้ว
นี่ D02 นี่ตั้งไว้ 14 โวลต์ก็คือถ้าเป็นระบบ 24 คือ 28 โวลต์
หน้าเข้าหน่อย
ตัวนี้เป็นแบตเตอรี่ต่ำตัด
โอ้โหแล้วไอ้นั่นเราด้วย
คือ อันนี้เป็น D04 คือเลือกโหมดก็คือเป็นโหมดชาร์จตลอดบ่ได้ตัดไป floating charge ก็คือตั้งไว้ 28 โวลต์
โอ้ยมันเป็นหลัง
ตอนนี้แรงดันแบตเตอรี่อยู่ 25 โวลต์ลงอยู่ 3 แอมป์